สุดอบอุ่น แก้วและเสธ.ต๊อด พร้อมหน้าลูกๆ ว่าที่เขยและสะใภ้ นานๆจะได้เห็น ไม่ค่อยได้เห็นลงภาพพร้อมหน้าครอบครัว แก้วอภิรดีเผยโมเมนต์น่ารักกับสามีและลูกๆทั้ง3คน และแฟนของลูกๆขณะไปเที่ยวด้วยกัน สุดอบอุ่นมากๆ ครอบครัวอบอุ่น แก้วอภิรดี ภวภูตานนท์กับสามีเสธ.ต๊อด คู่รักสุดหวานแห่งวงการบันเทิง นอกจากมีโมเมนต์สวีทๆน่ารักน่ารักของทั้งคู่ มักเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักกับครอบครัวมาฝากแฟนๆอยู่บ่อยๆล่าสุดมีภาพความอบอุ่นแก้วอภิรดีกับครอบครัวทั้งสามี เสธ.ต๊อด และลูกๆทั้ง3คนของพ่อออสโอภาสทศพร ทั้งน้องเบลเลลานี ลูกสาวคนสวย กับหวานใจหนุ่มอาเมน โสธิพันธ์ พร้อมหน้าทั้งลูกชาย ก็ได้พาแฟนสาวร่วมทริปครอบครัวที่เกาะสมุย พร้อมหน้ากันอย่างสุดอบอุ่น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด